อันนี้เล็กเดียวเนี่ยเลยเล็กเดียวฮัลโหลฮัลโหลทุกคนคุณจากกลองฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะพร้อมมกเนี่ยสถานีรถไฟซัปเโรอยู่ตรงนี้นะเดินมาได้แบบสัก3-4นาทีเลยเข้าไปตรงนี้แหละครับผมจะพาไปร้านประจำนะไป เข้าใจอะนะคุณอะมาซาโปโลเน่ใช่ไหมถ้ามาหกกระโดดนนะเวมาซาโปโลแล้วก็แบบเคยกับเพื่อนๆนะ่ยแฟนๆอะมาด้วยกันใช่ไหมไปไหนดีอะอ้ยไปไหนดีอะคือรถไฟมันมันเหนื่อยแล้วว่าวันนี้มันช็อปปิ้งกันแล้วว่ากินอะไรดีกินอะไรดีอะอะไรก็ได้แตะอ่าไม่ต้องทำคกูคูอแหละทำฮิตเราเลยเดินมาพับเดียวเลยอยากสถานีรถไฟซาโปโรที่แบบไดมาเราอยู่ตัวนี้เลยนะเด <laughs> ินมาชื่อเลยเด้อมามามเนี่ย ร้าน15ที่อะอยู่ในที่นี่ทีเดียวชื่อสูนากุโยโกโชซปโปโรสซนากุโยโกโชสูนากุคือเชื่อมอยางไงไปได้ไหมครับ ますかうなぎパラーに、うん、パラーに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 パララーにパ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 ーー ก็อันนี้ก็เกี่ยวกับซีฟูส์แตนะตอนนี้สีมองแยงยังไม่มีกอนเลยนะอีกสักพักเต็มเลยนะสักไเนี่ปลาท่น้งเต้มาหลไม่ยนจะไหนนั่นลูกโตนั่โตเขาขายเกี่ยวกับซีฟูส์ปลาัส่วนใหญ่เนาะก็มีเป็นทอดย่างซาายย่างอะไรเนี้ย เนี้ยมันเต็มเลยนี่คือร้านเกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮอร์โมนคือบบอ,อะไรแบบไส้ต้มย่างอะไรพวกนี้ฟาน,นี้ก็ทุก่กงแบบเกี่ยวกับปลาหมดเลยนะดีไซน์ชาวประมอมาอันนี้อะไรอโอว่าน,นี้ราเมน,ราเมนเ,นราเมนเดี๋ยวก่อนราเมนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ยังคงว่างอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไอ้สักพักนะวันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์ของเราตัวเนี้ยขนเต็มนะจองที่ จอนที่ไว้ก่อนแล้วล่ะฟันนน,นะโอ้โห,โหเกะทาโยกยากิโฮคายเฟียข่ทาโกยากิเนี่ยยามาวาซาบิทาโกยากินี่ <laughs> อะไร,รอออันนี้คือร้านเกาลีกันเกาลีอะระัไม่มีงน้านเกาลีอาหารเกาลีอะครับ ฝันนี้ฝันนี้ฝันนี้ก็มีขายซูชิคนชัวคนชัวซูชิร้านですよねเนื้อซูชิมีขายซูชินะซูชิกับน้ำอันนี้งใช่ใช่ใช่รอถไฟหมดหรือยังไม่เป็นไรได้ยินเสียงครับหมดยังวิ่งอยู่ฝันนี้ メニューみさんハいるあのすごいジャパンっていうのはちょっと取らせてもらってるんですよすごいジャパンっていうちょっと番組ではタイの人紹介させてもらいますので来たらよろしくお願いします来たらね <laughs> どうもありゃありがとうございます,あいますバサシジャマーエコミカイグリングワーマーガーカンカンこじゃみーうわー นะไทยวัวปิญญ้งย่างแล้วก็ร้านจีนนะร้านจีนก็มีอยู่ตอนนี้แหละอันนร้านอาหารจใช่ไหมแล้วก็ตันนี้นะโอ้โมีแบบอย่างนี้แหละสไตล์ฝรันน่งเลยนะกับชิมชิมวางอะไรเนี้ยสไตล์เนี้ยนะครับแล้วก็ร้านที่คนท่านใจจะมาที่นี่ที่ไหนฝันี้แหะครับ テバーサキ番長、かばいだば。こんにちは。あいだいだああ。サワディーか。サワデーか。サワディーイルカ君。イルカちゃん。イル,イルカ。イルカ君。パロマ。本物本当の名前ですよね。本名です。本名だよね。中ち、はい、なか。バラエラか。よかったよ。サバじゃなくて。<laughs> いや本当に。パサバじゃできないや。<laughs> パロマぐらいならね。ちょっとじゃあ今日ね。

こなあのここの売り手なんですか？うちはあの焼き鳥がすごい有名になってて、焼き鳥一本からでも頼めるし、あとは手羽先もすごいめちゃくちゃおすすめになってます。そうだよね。わかりました。じゃあ適当に、まあ手羽先と焼き鳥、まあじゃ適当になんかちょっと盛り合わせをください。大丈夫です。はい。あと飲み物は何でもありますもんね。ビールハイボール。ビオマラが。あ、ね。あ？じゃあめら

เราเดิมเยอะ,<ฮ>เ,ยอะเยินเยอะสนุกสนานแค่ไหนะนะรถไฟไม่หมดอะ่ะเ,เพราะว่าเราได้เหเสียนจากคำบอก <c oughs> ทำให้เรายัางยังรู้สึกอบอุ่นยังมีวิ่งอยู่ <c oughs> แต่แตถ้าคุณอยู่ที่พักพักที่สาบเรานะไม่ต้องคิดเลยน่าสะเต็มรถไฟนะคือเดินได้เลยไงเนี่ยคุณก็จองโรงแรมแถวนี้ใช่ไหมเดินได้เลยีด้าทีนะ มากก็สิบนาทีประมาณนี้อ่าแต่ทีนี้มันมันเบื่อแล้วก็ข้ามได้ไงข้ามข้ามข้ามแล้วเขาคอนเซ็ปต์ก็คือฮาชิโกซาเกะนะครับเดิมเดิมกิน,นชิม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 อ่ะเล็กๆน้อยๆได้ด้วยแบบมันข้ามข้ามได้เลย,คำคำเลยอ่ะอ่าอันนี้คือเสน่ห์ขอนที่นี่ไปยังมาทั้งเลยไปแล้วนีครับเบียร์และไฮบอลไปเลยไปเลยมาสอะไรคือว่าไม่ก

<嘘>本当。でもね、あのー、ちっちゃい頃で一回行ったときは、うん、あのー、場所ちょっと覚えてないですけど、ゾウに乗ったこととかもあ。ああ、クイキーちゃん。ま。クイキーちゃん。クーちゃん、まョンレクレク、め、じゃ、めだい。あ<ー>あ<ー>。ありますね。うん、ああ<ー>。あとは、うん、あの、水上マーケット。ああ。行ったりとか。フォーティングマーケット。ああ、だ。 ダムヌンサドアとかかなわかんないけどそうですねなんかそこら辺にあ入ったんだ行きました,たタイの感想いかいかがでしょうかどうですかめっちゃ良かったですよもう常夏だから北海道とやっぱ全然違ってああまあねまあね気候がねすごいそうそうなんかこう南国来たなっていう感じそうでしょうだからまあ北海道だからあったかいとこ行きたい、うん、でも暑い人は 北海道に行きたい、ね、んあそうそうそう。公約、ね、にいいなお、ね。で、コンタクトに役にいようね <laughs>、まあ。サラブサラブで。タイ語できないですもんね。だタイの人来たら、例えば、えー、イルカちゃん、イルカちゃん、な <laughs> イルカちゃんでタイのイ,ルイルカちゃんユニア、クイダイマンア英語はできます、ね、英語は、あ、スピックイングリッシュ。オッケー。そう。 なんかちょっと喋りたかって英語でね、色々目に教えてやしたら大丈夫だよ。アイキャンドコメン टू यू ガイズ。ああ、オッケー、ユーガイズ。ねえな。じゃあ、どうぞ、仕事。すいません。すいません。お邪魔、お邪魔してすいません。น่ารักจังแม้ลูกชาคนนั้นเนี่ยล่ะผมว่าร้านที่อื่นก็เค้าคุยง่ายเลยน่ารักมากเลยนะครับเดี๋ยวจริงๆไม่ต้องไปไหนเลยเหรอจริงทําไมต้องไปไหนเลยอ่ะอ่ะอยากกินหรือว่าไปร้านอื่นร้านกางเกงซื้อเอามานี่อ่ะไม่ได้นะแต่กินเนี่ยเสร็จแล้วว่าใช้เงินที่นี่แล้วก็ ข้างหน้ามาน้ำถ้ามีที่นั่นนะน,นั่นได้เลยลูกสามารถขี่ได้แบบสบายๆอะ่ะถ้ามีสาวสวยมาหน้าร้นานนี้ก็อย่าจัดร้านมาหน้าร้นานที่เดียวก็ได้อันนี้เนี่ยอันเนี่ยผู้ชายไทยเท่ๆเนี่ย <laughs> อ๋อ<า>อะไรเนี่ยใช่ไหมอ่าใช่ใช่ได้อยู่ได้อยู่ <c oughs> ได้อยู่ <c oughs> ประมาณนี้แหละเ <c oughs> มื่อได้คุณเข้ามาที่นากุโยโกโจที่นี่นะครับเวลาเข้าประตูนะคุณสามารถเลือกสีสายรัะข้อมือ ได้เลยนะครับวันนี้จะใช้สีอะไรสีเขานะก็คือคขอขุยกับเพื่อนๆหน่อยนะวันนี้มีเรื่องสําคัญถ้าคุณเรียกสีฟ้านะอ๋อวันนี้เป็นเราพัฟฟี่มากเลยคุณสามารถเข้ามาชงแก้วกับเราได้เลยนะเป็นเพื่อนได้เลยถ้าเลือกสีแดงน,นะเรากําลังหาคู่อย,อย่างนี้เลยหรอคุณไปแล้วถ้าเจอสาวๆสวยๆหรือว่าผู้ชายโลโลเนี่ยเห็นใส่รัดคนมือสีแดงๆนะอันนี้คือโอกาสนะครับโอกาสดีมากเลยนะครับคุณตาข้องเราก็เลือกสีนี้แหละครับเข้าใจเข้าใจแล้วใจเย็นใจเย็น แน่ของร้านนี้ก็คือแน่นอนครับยากิโทรินะครับเพราะว่าชื่อยากิโทริบันโชง่ายครับไม่อร่อยได้อย่างไรครับผมก็แน่นอนครับสั่งยากิโทริหลายแบบลูกชิ้นแบบนี้ก็อร่อยคืนดื่มก็เข้ากันแน่นอนครับน่ามีความสุขแบบนี้ไม่ได้การแสดงครับมาจากใจเห็นไหมครับยากิโทริหลากหลายครับวบรรยากาศแบบนี้เนาะนี่แหละว,วัฒนธรรมอิพุนเทเ แล้วคออันนี้แหละเตบาซากิพีไก่หร่อชาติมากเลยนะซอสเขาอร่อยมากเลยครับเนี่ยอรุใบต่อมาใหม่ทักไทยกันชื่อร้านอะไรเป่นไปชื่อร้านอะไรครับ 新しいバイト飲んだの女の子。はい、なんかどこのお店ですかって聞いて。<laughs> 行きたがってる。<laughs> がってるちイルカちゃんもいいじゃん。こにこでいいな。行 <laughs> 満足できないかあっち行こうかなちょっ <laughs> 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 じゃあタイの人来たら本当によろしくお願いします。ね、多分だからみんなあれかなタ君まあね。じゃイルカちゃんあれやね。食いだい。

คือแบผู้ชายหล่อเยอะโชคลาภคนมีชีวิตผสวยตรงก็สนใจฝันนี้มากกว่าจะบอกเอาใจคุณผู้ชมไงอ่าผู้ชมผู้ชายก็มีนะโอ้ใช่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 คุณผู้ชมผู้หญิงเอาใจเสร็จแล้วนะตอนนี้ก่อนอนุญาตเอาใจผู้ชายหน่อยนะครับไปเอกไปกออยู่นี้ นี่ไงพาเรมาไม่ใช่ซาบะนะพาเรมา